สีแดงครับ เอาม้าออกริมกระดาน สีขาวเอาเรือผูกเบี้ย สีแดงเสริมเม็ดเข้าไป สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวกินครับ สีแดงโต้ตอบ สีขาวกินหนีไปในกระดาน ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินรักษาตำแหน่ง สีขาวจึงทิ่มไล่ม้า ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยกินออกไป สีขาวจึงใช้เรือกินนะครับ ฝั่งสีแดงดันโคนขึ้น สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามาบ้าง สีแดงทิ่มสวนเอาไว้ สีขาวจึงทิ่มอีกตัว ฝั่งสีแดงครับผมกินไล่โคน สีขาวใช้เม็ดกิน สีแดงเอาเม็ดไปต่อ สีขาวจึงเสริมโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงถอยม้าไล่เรือ เรือขาวถอยหลบ สีแดงดันเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวกินเม็ดครับ โคนกิน สีขาวใช้เม็ดกินโคน สีแดงเลือกที่จะใช้ม้า สีขาวจึงขยับเรือ สีแดงถอยม้าหลบ สีขาวจึงเอาโคนไล่ม้า ฝั่งสีแดงจึงถามต่อเรือ สีขาวเลือกกินเบี้ยก่อน ฝั่งสีแดงครับใช้เบี้ยกินกลับไป สีขาวจึงเดินโคน ฝั่งสีแดงกินเบี้ย กินเรือครับ สีขาวกินเรือกลับ ฝั่งสีแดงเอาเรือไว้หลังขุน สีขาวดันโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงเปิดรุก ขุนสีขาวหลบ ขุนสีแดงขยับ สีขาวเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงเดินม้าเช่นกัน สีขาวจึงเอาเรือครับไปผูกโคน ฝั่งสีแดงดันโคนขึ้นไป สีขาวตีรุกครับ สีแดงหลบ สีขาวไล่เรือ สีแดงเอาเรือหลบ สีขาวถอยโคน สีแดงเอาม้าไปฝากเบี้ย สีขาวครับเดินม้า สีแดงเปิดรุก สีขาวขยับขุน สีแดงตีรุกซ้ำ สีขาวถอยลง สีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงตีรุก สีขาวหลบอีกครับ สีแดงตีรุกอีก สีขาวยังมีช่องหลบครับ สีแดงตีรุกซ้ำอีกที สีขาวยังรอดได้ สีแดงครับผมจึงเอาโคนเตรียมไปช่วย สีขาวตีรุกบ้าง ฝั่งสีแดงก็หลบ สีขาวจึงเอาม้าเข้าไป ฝั่งสีแดงถอยม้าตีรุก ขุนสีขาวถอยลงโคนสีแดงบุกเข้าไป สีขาวจึงเอาเรือมาตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวเอาม้ากินม้า ฝั่งสีแดงครับผม เดินโคนเข้าไปรุก สีขาวหลบเข้าด้านใน สีแดงตีรุก จน